กราบสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมาเจอคุณผู้ชม มาเล่าสถิติการติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย ในสถานการณ์ที่ ไม่สู้ดีเลยครับไม่สู้ดีออกสตาร์ทปีใหม่ เราต้องต่อสู้กับโควิดตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ และการระบาดณขณะนี้คำว่าคลัสเตอร์หรือว่าศูนย์การแพร่กระจายเชื้อนั้นมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น ผมให้คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตก่อนลงรายละเอียดนะครับว่าศบคคุณหมอทวีสินแถลงใน ระยะหลังมานี้เนี่ย จะพูดถึงประวัติที่มาที่ไปได้ช้าโดยให้ข้อมูลว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค อย่างวันนี้200กว่าคนก็ยังไม่สามารถบอกได้ เพราะอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค นั่นหมายความว่าหลายคนอาจจะปิดบังไทม์ไลน์ก็คือเรื่องของบ่อนแต่นั่นคือสิ่งที่คนไทยเข้าใจ ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็พยายามง้างปากกันเต็มที่ แต่มันมีหลายคนที่เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาไปติดมาจากไหน เพราะตอนนี้ในการแถลงข่าวของศบคมักจะใช้คำพูดว่าเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อจากสถานบันเทิง สถานที่ที่ มีผู้คนหนาแน่น แล้วก็ไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้ คำว่าสถานบันเทิงกับสถานที่ที่มีความหนาแน่นแออัด มันสะท้อนให้เห็นว่า อยู่ๆก็ติด อยู่ๆก็ติด ไม่ได้ตั้งใจจะไปในพื้นที่เสี่ยงไม่ได้เข้าบ่อนอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมาก เอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนว่าประเด็นตอนนี้มันถึงณขณะไหนมันถึงขนาดไหนคือถ้าติดมาจากตรงนั้นตรงนี้ตรวจสอบกันได้แล้วห้ามกันบอกว่าอย่าไปเนี่ยอันนี้มันพอเบาใจได้ แต่ถ้าติดกันสเปะสปะเนี่ย ก็ไม่ได้ไปไงในสถานที่เสี่ยงไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวไง แล้วติดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้มาดูสถิติของวันนี้นะครับผมขอเอาตัวเลขเป๊ะๆเลยเพราะมีข้อมูลอยู่ในมือด้วยนะครับ279 ราย 279 รายติดในประเทศเนี่ย273เลยนะ273นะ โดยมีในกลุ่มของ ชุมชนต่างด้าวชาวเมียนมาด้วยตอนนี้เขาเรียกว่าติดในประเทศหมด เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะแยกว่าถ้าติดในชุมชนไม่เรียกว่าติดในประเทศหลายคนก็งงกันว่าอ้าวไม่เรียกในประเทศจะเรียกที่ไหนเพราะมันก็ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย ติด273ในประเทศนะครับอยู่ในสถานกักกันโรคของรัฐเนี่ย6คน นะ6คน กราฟก็พุ่งนะครับเมื่อวานนี้อย่างในประเทศ181วันซืน250กว่าถูกไหมฮะมา181ก็นึกว่าจะลดลงแล้ว พอมาวันนี้โอ้โหพรวดไป270เกือบ280นะ280 ศบคมีรายละเอียดบอกว่าผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยกว่า200คนเนี่ยนะฮะ มีประวัติเชื่อมกับสมุทรสาคร3เชื่อมกับระยอง2เชื่อมกับพัทยาชลบุรี1นี่ไงข้อ4ไงมีประวัติสถานบันเทิง สถานที่ชุมชนอาชีพเสี่ยง16และอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก235ที่ผมบอกว่าระยอง2ชลบุรีระยอง3ชลบุรี2อะไรแบบเนี้ย อันนั้นคือเขาแค่รายงานคนที่ตรวจเสร็จนะฮะคนที่สอบสวนโรคไม่เสร็จเนี่ยตั้ง235คนยังไม่รู้ แล้วมีบอกว่าตอนนี้ที่สอบเสร็จไปบ้างแล้วเนี่ยมีประวัติเกี่ยวสถานบันเทิง สถานที่ชุมชนอาชีพเสี่ยง โดยไม่ได้บอกจังหวัด น่ากลัวนะฮะ แค่ไปสถานบันเทิงมาก็มีโอกาสติดไปสถานที่ชุมชนคนเยอะๆก็มีโอกาสติด อาชีพเสี่ยงก็มีโอกาสติดซึ่งตรงนี้ต้องจี้ลงไปชัดๆว่า ไม่ได้หมายความว่าจะเกี่ยวกับบ่อนอย่างเดียวนะไม่ได้หมายความว่าจะเกี่ยวกับอาหารทะเลอย่างเดียวนะ ตอนนี้หากเราไปในที่ที่มันแออัด หากเราไป ในสถานบันเทิงเนี่ยเราก็มีโอกาสติดโควิดซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเรื่อยๆนะครับ235 คนที่บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเนี่ยคือศบคเขาจะไม่รายงาน เขาจะไม่รายงานในการแถลงข่าวหากเขายังสอบสวนโรคไม่เสร็จเขาก็จะติดเอาไว้ก่อนแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ย รู้แล้วนะครับว่าตัวเลขจังหวัดไหนมากที่สุดของวันนี้แต่เขารอเอามาใส่ตารางก็คือรอสอบประวัติให้แล้วเสร็จผมดูนะ ผมดูในตารางของเขาเนี่ย เยอะสุดของวันนี้จริงๆเป็นสมุทรสาครนะครับ ก็คือรายที่35ถึง123แต่มันอยู่ระหว่างการสอบสวนโรครายละเอียดว่าไทม์ไลน์เป็นไงติดมาจากไหนเกี่ยวข้องกับ ตลาดอาหารทะเลหรือเปล่าหรือมันเป็นเคสอย่างอื่นละนั่นแสดงว่าถ้าวันนี้ที่ศบคแถลงสมุทรสาครเยอะสุดนะครับ89คน คือ มันชักเอาไม่อยู่ตรงที่ว่าก่อนหน้านี้สมุทรสาครเหมือนดีขึ้น นึกออกไหมฮะเหมือนดีขึ้น แต่วันนี้มาพีคสุดอีกในตาราง ชลบุรีก็51นะครับรายที่124ถึง174อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคยืนยันระยอง37ที่น่าเป็นห่วงก็คือจันทบุรีนะครับพรวดขึ้นมาอีก29คน จันทบุรีพรวดขึ้นมาอีก29คน แต่รายละเอียดอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคแม้หลายคนจะคิดไปแล้วว่ามันก็ไม่พ้นบ่อนหรอกเพราะเมื่อวานนี้ผู้ว่าจันเนี่ยเพิ่งออกมาแถลงว่ามีบ่อนอยู่2จังหวัดมีบ่อนอยู่2แห่ง นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายนะผู้การจันทบุรีเนี่ย คือก็โชคดีไประบบราชการบ้านเราเนี่ยติดเสาร์อาทิตย์ติดเสาร์อาทิตย์ติดวันหยุด นะครับเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องบ่อนเรื่องการปราบปรามอะไรที่ผิดกฎหมายก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมแยกไปอีกประเด็นหนึ่งนะ สมุทรปราการ 13 ตราด 7 เลยนะฮะ ตราดเพิ่งแตกไปวันก่อน 1 คน แล้วหลังจากนั้นก็ต้องใช้คำว่าไหลเป็นน้ำนะครับไหลเป็นน้ำที่เหลือก็ประปรายนะฮะสมุทรปราการไม่ประปรายสมุทรปราการ 13ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยรอการสอบสวนโรค นะครับ เนี่ยฉะเชิงเทรา 1 สระแก้ว 2 นะครับ อ่างทอง 1 นะ แล้วยังมีสมุทรสาคร อีกกลุ่มหนึ่ง15 รายรายที่265ถึง279รอยืนยันตอนนี้ทั้งหมดเนี่ย53 จังหวัด ที่ติดแล้วนะครับก็เหลืออีก24 จังหวัดที่ยังรอดอยู่24 จังหวัดที่ยังรอดอยู่ นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ถ้าเอาแบบสะสมนะสะสมตั้งแต่วันที่15 ธันวาจนถึง1 มกราเนี่ย นะครับเบอร์หนึ่งก็เป็นสมุทรสาครแหละครับเบอร์หนึ่งก็เป็นสมุทรสาครรวมทั้งหมดเนี่ย 2,837 นะ 2,837 แต่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ ระยองตอนนี้316นะครับระยอง316กทม180นะ ชลบุรีแซงกรุงเทพแล้วนะครับ207นะครับนครปฐมค่อนข้างนิ่งนะครับหลังจากที่ติดต่อเนื่องกันมาตอนนี้อยู่ที่60นะครับ นนทบุรี50สมุทรปราการ57จันทบุรีตอนนี้44แล้วนะ จันทบุรีก็น่าเป็นห่วงนะครับ เพชรบุรี22ปทุมธานี15ตาก12ฉะเชิงเทรา13สมุทรสงคราม12สระบุรี11ราชบุรี10ที่เหลือหลักหน่วยแล้วครับ นะจังหวัดอื่นๆที่เหลือ หลักหน่วย เห็นไหมฮะ และที่สำคัญวันนี้มีผู้เสียชีวิต2คนนะครับก็คืออายุ44ปีคนหนึ่งอายุ70ปีคนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอามาพูดอีกคลิปหนึ่งจะลงรายละเอียดเลยเพราะว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ยมันมีอยู่คนหนึ่งเขาไปเที่ยวสถานบันเทิง เขาไม่รู้ว่าเขาติดมาได้ยังไงเขาไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าเขาเป็นโควิดแต่เขามาเสียชีวิต เพราะเขาถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอายุจริงๆไม่ได้เยอะแต่ว่าเขามีภาวะอ้วน คนอ้วนคนป่วยเป็นเบาหวานความดันคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจเกี่ยวกับปอดแล้วก็อายุเยอะเนี่ย อันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังตอนนี้จะมาใช้คำว่า เฮ้ยเราไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเนี่ย เราไม่ได้ไปบ่อนเนี่ยเราไม่ได้ไปสมุทรสาครไม่ได้ไปตลาดสดเนี่ยเราเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ยไม่ติดหรอกมั้ง ไม่แน่นะครับ ผมไม่ได้มาพูดให้ตื่นตระหนกแต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังคลิปต่อไปแล้วกันผมจะพูดถึงเรื่องผู้เสียชีวิต ทั้งสองคนในวันนี้ว่ามันมี นัยยะอย่างไรบ้างเอาว่าตอนนี้ผมรายงานสถานการณ์ วันปีใหม่คุณผู้ชมได้รับทราบแบบนี้ไปก่อนว่ามันมีสถิติการติดเชื้อที่ ซับซ้อนแล้ว มันไม่ใช่ว่าติดมาจากตรงนั้นติดมาจากตรงนี้ แล้วจังหวัดที่อยู่ใกล้กับระยองชลบุรีก็ลามเรื่อยๆนะครับสมุทรสาครที่ว่าจะดีขึ้นมาก็กลับไปแย่อีกนี่คือตัวเลข ที่ ยังดูไม่ดีเลยนะครับสำหรับโควิด -19 นะครับ